สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิราพร รุ่งเรืองยั่งยืน รหัสนักศึกษา หกสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง หมู่เรียนที่ หกสิบสามทับหนึ่งร้อยสอง วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม Auto flight ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะสร้างบริษัทนะคะ โดยการที่เราจะเข้าโปรแกรม Auto flight ค่ะ Username เราจะใส่เป็น Big Boss ค่ะ Password ก็เป็น Big Boss ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ หลังจากเราเข้าโปรแกรมมาได้แล้วนะคะ ให้เราเลือกที่เริ่มใช้ระบบค่ะ เลือกข้อมูลบริษัท แก้ไขข้อมูลบริษัทค่ะ ให้เรากดเพิ่มไปค่ะ รหัสของบริษัทนะคะ ชื่อภาษาไทยค่ะ ที่อยู่ภาษาไทยค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ วันเริ่มใช้ระบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ วันเริ่มบัญชีนะคะ ให้เราใส่ค่ะ กด Yes ค่ะ กดโอเคค่ะ ให้เราเลือกข้อที่สองนะคะ ใช้ผังบัญชีของตัวเองค่ะ ให้เราติ๊กทุกอันเลยค่ะ เรากดโอเค